คดีนี้จึงมีจุดเริ่มต้นด้วยความรัก แต่กลับต้องลงเอยด้วยความตายของใครหลายๆคน
แล้วที่ทุกท่านได้เห็นเมื่อสักครู่นี้คือคดีนางจันคดีที่เกิดขึ้นที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการห้องสอบสวนหมายเลขเจ็ดค่ะ รายการที่จะนำคดีต่างๆมาตีแผ่เพื่อให้เราได้รู้เท่าทันคนร้ายเพื่อที่เราจะได้ระวังตัวและป้องกันไม่ให้เหตุร้ายนั้นเกิดขึ้นกับเราค่ะ และแน่นอนค่ะผู้ไขคดีประจำรายการยังคงเป็นสารวัตรสืบสวนที่สามารถไขคดีนางจันและนำตัวคนร้ายตัวจริงมาลงโทษได้ตอนนี้เธอนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับสารวัตรว่านรักศรัทธาค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะและที่เราได้ให้คุณผู้ชมได้ชม วี ที อาร์ คดีนางจันเมื่อตอนต้นรายการนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าวันนี้ค่ะเป็นวันที่ครบรอบหนึ่งปีพอดีที่สารวัตรสามารถปิดคดีนี้ได้ เป็นยังไงบ้างคะสารวัตรผ่านมาปีหนึ่งแล้วโอเคขึ้นไหมคะ
โอเคค่ะ
สารวัตรบอกกับเราเสมอนะคะว่าคดีแต่ละคดีจะทำให้เราโตขึ้นได้รู้จักจิตใจของผู้คนมากขึ้น และอย่างคดีนี้ล่ะคะสารวัตรสารวัตรได้เรียนรู้อะไรบ้าง คงจะไม่ใช่ความรักจะจบลงด้วยความตายหรอกใช่ไหมคะ
ไม่หรอกค่ะ ความรักเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ต้องมีความเข้าใจด้วย หลายคดีที่เกิดขึ้นจึงเกิดขึ้นเพราะความรักที่ไม่มีความเข้าใจ
ได้ยินสารวัตรพูดแบบนี้แล้วเนี่ยดิฉันเชื่อนะคะว่าสารวัตรคงจะโอเคขึ้นแล้วจริงๆค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูคดีของวันนี้ต่อเลยดีไหมคะ
โอเคค่ะ
คดีนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งค่ะ มีคนพบศพหญิงสาวที่ดูเหมือนจะตกลงมาจากที่สูงจนเสียชีวิตค่ะ ซึ่งผู้ต้องสงสัยที่เราคิดว่าเป็นคนร้ายชื่อว่านายปองภพซึ่งเขาเป็นคนที่เข้าไปทำสวนในบ้านของเธอในวันนั้นพอดีค่ะ โดยภายในห้องนอนของเธอนั้นนะคะเราพบเพียงดอกลีลาวดีอยู่ตรงจุดที่เราคิดว่าผู้เสียชีวิตได้ตกลงมาค่ะ สารวัตรคะ ถ้าเบาะแสเดียวที่เรามีคือดอกลีลาวดี สารวัตรสามารถสืบหาคนร้ายได้ไหมคะ
ดิฉันไม่อยากบอกว่าได้หรือไม่ได้นะคะ แต่มีคนเคยพูดเอาไว้ว่า ทุกการสัมผัสย่อมทิ้งร่องรอยเอาไว้ และทุกร่องรอยจะพาเราไปสู่ความจริง
คุณผู้ชมคะ แต่ดิฉันเชื่อนะคะว่าคดีนี้เนี่ยน่าจะมีความซับซ้อนไม่ต่างจากคดีนางจัน ทางเราจึงได้ติดต่อผู้ช่วยมาช่วยสารวัตรเพื่อสืบคดีนี้ค่ะ ซึ่งดิฉันเชื่อนะคะ ว่าคนคนนี้เนี่ยสารวัตรเองก็น่าจะคุ้นเคยกับเขาเป็นอย่างดีค่ะ เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะเขาเป็นคนที่พูดว่าทุกการสัมผัสย่อมทิ้งร่องรอยเอาไว้ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยค่ะ
BUGABOO อินเตอร์